กินกับโกครับวันนี้ผมบุกอู่ทองเพื่อจะมากินข้าวขาหมูที่เขาบอกว่าได้ถึงห้าดาวด้วยกันวันนี้ผมอยู่ที่ร้านไฉเฮงฮะรสชาติจะเป็นยังไงตามผมมาฮะร้านเก๋มากนี่
ร้านไฉเฮงจริงๆแล้วเป็นร้านน้องใหม่เพิ่งเปิดได้ไม่ถึงเดือนเองครับเดิมร้านอาชีพเก่าของเขาเป็นร้านขายอะไหล่เชียงกงด้วยพิษเศรษฐกิจและตอนนี้คนหันมาเล่นรถไฟฟ้ากันเยอะแกก็เลยยกเลิกกิจการมาปรึกษาภรรยาว่าเปิดเป็นร้านอาหารและทำที่เราชอบดีกว่าร้านนี้ที่เด่นๆเลยนะครับคนแถวนี้เขาแนะนำผมมาบอกว่าขาหมูตุ๋นยาจีนที่นี่ละเด็ดครับโกบอยไม่พูดเยอะจัดมาก่อนเลยครับนี่คือน้ำแก๊กฮวยที่คุณกินแล้วจะบอกเลยว่าอารมณ์ใครเคยกินน้ำแก๊กฮวยที่อยู่ตามร้านขายยากินไปแล้วใช่เลยจัดเมนูแรกมานั่นก็คือปอเปี๊ยะผักขมอบชีสในราคาหกสิบห้าบาททำไปเล่นไปนี่คือกินเพลินๆอาหารทานเล่นถือว่าอร่อยดีครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมนูนี้ต้องสั่งและนี่คือเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คุณมาแล้วต้องสั่งเขาเรียกว่าปอเปี๊ยะกุ้งหกสิบห้าบาทจานนี้แต่บอกเลยว่ากินแม่งอร่อยดีว่ะฟิวไส้มันเวลากินแล้วมันจะเหมือนทอดมันกุ้งอะครับและนี่คือกะเพราเนื้อสับราดข้าวในราคาหกสิบห้าบาทที่ผมกินแล้วบอกเลยว่าอารมณ์เผ็ดดีแท้เพื่อนๆครับต้องบอกเลยว่าเขาผัดมานี่คือไม่ได้หวงพริกนะชาติผัดมาได้เลยอารมณ์เหมือนสไตล์ผัดแบบขี้เมาอะครับและนี่คือข้าวหมูย่างในราคาหกสิบบาทที่ที่เด็ดเขาคือนอกจากหมูย่างแล้วน้ำจิ้มแจ่วที่ทำมาแล้วมีความเข้มข้นเอามากๆเชื่อผมไหมเจ้าของร้านคนนี้นะต้องติดแอลกอฮอล์อย่างมากเลยทำไมมันทำอาหารแบบนี้อร่อยวะนำเฮียเปิดร้านอาหารป่าเลยดีกว่าถ้าทำกันแบบนี้แล้วและนี่คือเมนูที่ผมมาในครั้งนี้นั่นก็คือขาหมูบวกคากิในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทร้านจะใส่ขาจักมาด้วยแล้วก็ใส่ไข่ที่เป็นยางมะตูมที่ผมลองชิมแล้วนะครับเขาจะมีรสชาติหรือกลิ่นของเครื่องยาทำให้เวลาคุณกินไปคำแรกจะรู้เลยว่ารสชาติมันอมกล่อมและมันหอมเครื่องเทศมากๆอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำผู้ชมไม่ทานกับขาหมูนั่นก็คือหมั่นโถในราคายี่สิบบาทเอาเถอะต้องมาอุดหนุนครับร้านนี้ผมว่าอร่อยครับให้ข้อมูลทางร้านร้านเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าและปิดเป็นเวลาบ่ายสามโมงทางร้านเขาจะเป็นสไตล์คาเฟ่มีจุดให้เราได้เช็คอินถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆกันเยอะเลยครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมาไม่ถูกขออนุญาตปักหมุดนะครับคุณจะได้ตามรอยผมมาได้แล้วกินไปแล้วถ้ารสชาติเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับวันนี้กินกับโกไปก่อนจู้
รถ ตัว แนะ จีน ทาง ครับ แล้ว